พี่น้องครับ หลังจากตุ่มผักปอดออกมาแล้วครับปลาที่ใดครับ ไอ้ตัวนี้ครับมีเอียนพร้อมครับ เอียนแท้เอียนปลอมก็มี เอาละเก็บปลาเข้าไปเนี่ย อึ๊บพาลูกเก็บปลากระบาลอยู่ด้วยครับบัด ครับผมครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
มึงต้องโดนจับนั้น
ปรับ
เรียนจับเนี่ย
อันนี้ปรับแบบ อืมอันนี้สไปสไปร์ง่ายหนานะครับ เออ โอ้จับไปได้เลยใหญ่มันเข่าป่าของเนี่ยเอี้ยนน่ะเออ ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกหนึ่งพี่น้องมึงครับมาละจับไปเด้อ
จับเนี่ย
ครับอาหารแซ่บครับ อาหารแซ่บพี่น้อง ไข่เต็มท้อง เต็มท้องอายะ ครับผมแค่นี้แหละพี่น้องสวัสดีครับผม
อย่างนี้เบิ่งครับนี่ครับใคร